สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขแม่ทองสุขผู้นำการลงทุน ในทองคำทั้งในโลกของระบบออนไลน์และในโลกของ ทองคำแท่งที่เป็นร้านทองตู้แดง เราเป็นผู้นำ ในการผลิตทองแท่งขนาดเล็กนะครับตั้งแต่ 0.1 กรัม แม่ทองสุขผลิต และสามารถขายคืนได้เลยนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 0.1 กรัม ใช้เงินซื้อเพื่อการออม ประมาณ 400-500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ มีทุกขนาดครับตั้งแต่ 0.1 กรัม 1 กรัมครึ่งสลึงคือ 1.9 กรัม 1 สลึงคือ 3.8 กรัม 2 สลึง 1 บาท 2 บาท เรียกว่าแม่ทองสุขมีทองคำแท่ง ในทุกขนาด แพคเกจจิ้งสวยงามมากครับและทองคำแท่งทุกชิ้น เป็นทองเงา นะแน่นอนก็จะมีค่าบล็อกกับค่าแพคเกจจิ้งเล็กน้อยไม่มากนะครับแต่ว่า สวยงามเหมาะสำหรับการเก็บเหมาะสำหรับการให้เป็นของขวัญ ทั้งคนรักและในทุกวาระโอกาสไม่ว่าจะเป็นวันเกิด ไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกคลอด หรือการที่ฉลอง ได้รับตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เรียกว่าทองคำตอนนี้ถือว่าเป็นสินทรัพย์ หรือเป็นของขวัญที่จะมอบให้แก่กันได้ในทุก ขนาดน้ำหนัก เงินตั้งแต่400 บาท ยันไปจนถึงระดับแสนบาทก็มีทุกขนาดครับ ครับ ตอนนี้ทองคำวันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 สิ้นสุด ไตรมาส 1 ของทองของ ปี 2567 ปีมังกรทอง ก็ต้องบอกว่าเป็นมังกรแท้จริงๆและเป็นมังกรทองคำ เพราะว่า ราคาทองคำทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดเวลา ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทองไทย เรียกว่าปรับตัวสูงขึ้นมาแล้วจากต้นปี จนถึงปัจจุบันราคาทองไทยยังไม่หยุดวิ่งครับ มาอยู่ที่ 38,800 บาท เป็นราคาทองคำแท่งขายออก ฟังไม่ผิดครับ 38,800 บาท ใกล้ 39,000 และใกล้ 40,000 ไปทุกทีครับ เรียกว่าทองไทยวิ่งอย่างก้าวกระโดดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทองของตลาดโลกเองก็ทำ all time high หรือจุดสูงสุดใหม่ ที่ระดับ 2,260 เหรียญแล้วในขณะนี้เช้าวันจันทร์ ที่ 1 เมษายน 67 เวลา 10 โมงเช้า ราคาทองตลาดโลกเริ่มเข้าไปแตะที่ 2,260 เหรียญหรือใกล้ 2,300 ซึ่งเป็นราคาเป้าหมายที่พูดกันเอาไว้เมื่อ 3 เดือนที่แล้ว และตอนนั้นเราโฟกัสว่า 2,300 เนี่ยน่าจะเป็นช่วงปลายปี แต่ปรากฏว่ามาเร็วและแรงมาก สาเหตุอะไร มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่า เอ๊ะทำไมมันทองขึ้นแรงขนาดนี้ และทองแรงขนาดนี้ยังซื้อต่อได้ไหม หรือแม้กระทั่งคนที่มีแล้วเนี่ย จะขายได้ไหม บางคนอยากจะขาย พอควักออกมาปุ๊บเจอทองขึ้นอีก ยืนอยู่หน้าร้านกลับบ้านเลยครับ ไม่ขาย <laughs> ไม่ขาย หรือบางคนกลับมาจากจะขายก็เป็นซื้อก็มีนะครับ ก็เรียกว่า เป็นการ ซื้อขายระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายจริงๆ ผู้ซื้อก็มองว่ายังคงขึ้นต่อในระยะยาวๆ ผู้ขายก็มองว่าโอ้ยฉันซื้อมาตั้งแต่ 28,000 29,000 กำไรบาทละ 3,000 เอ้ยบาทละหมื่นแล้วโอ้ขายเลยนะครับ ถ้าคนซื้อต้นปี ก็กำไรบาทละ 5,300 บาท ต้นปีมันอยู่ที่ 33,300 ตอนนี้อยู่ 38,800 โอ้ เรียกว่าคนตื่นตระหนก จะเป็นยุค ใกล้ๆของการสะสมทอง เลย เหมาะสมมากๆ เหตุอะไรที่ทองคำขึ้นได้ขนาดนี้ เหตุสำคัญหลักก็คือการที่ ตลาดโลกมองว่า ค่าเงินดอลลาร์ที่อยู่ในปัจจุบันนี้ มันเหมือนกับเป็น fiat money คำว่า fiat money ก็คือ เป็นเงินกระดาษ ที่พิมพ์ออกมาได้อยู่เรื่อยๆโดยสหรัฐอเมริกาเป็น ตัวการหลัก หรือเป็นพี่ใหญ่ที่ พิมพ์กระดาษออกมาแล้วเอามาใช้จ่ายแทนเงิน เอามาเซี่ยวซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคซื้อข้าวจากไทยซื้อ ยางหรือสินค้าอุปโภคต่างๆ ก็พิมพ์เอากระดาษนั่นแหละแล้วก็มาพิมพ์เป็นเงินดอลลาร์ ทำอย่างนี้มาประมาณ30ปีแล้ว30ปีแล้ว ที่ ทั่วโลกถูกเอารัดเอาเปรียบ และพอประเทศจีน มีความแข็งแกร่งมากขึ้นมากขึ้น รวมทั้งความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจขึ้นมา เริ่มเทียบเคียงสหรัฐอเมริกาก็ มองเห็น ความ เอาเปรียบของสหรัฐอเมริกาในเชิงการเงิน มากขึ้นเรื่อยๆทำให้จีนนั้น ปรับลด การถือครองหรือการสำรองดอลลาร์ลง จากเดิมที่จีนในช่วง2ปีก่อนเป็นผู้ถือครอง พันธบัตรสหรัฐอเมริกามากที่สุดในโลกตอนนี้ไม่ใช่แล้ว จีนลดการถือครองลงมาเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสภาวะที่เกิดสงคราม รัสเซียยูเครนแล้วรัสเซีย ถูกยึดเงิน ยึดทองยึดทรัพย์สินต่างๆที่อยู่นอกรัสเซีย ถูกอเมริกา กับพวก ให้ยึด จากนั้นตอนนี้ทั่วโลกก็มองว่า มีความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนในระบบ ค่าเงินดอลลาร์และ เหตุไฉนจะต้องมานั่งถือครองพันธบัตรสหรัฐอเมริกาที่ ตอนนี้ เริ่ม เข้าสู่ยุคของการอ่อนค่า ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า คนที่ถือครองพันธบัตรสหรัฐอเมริกา ที่มาแล้วมากกว่า3ปีขาดทุนทุกคน ถ้าขายก่อน กำหนด สมัยก่อนไม่มีใครคิดเรื่องนี้ ไม่เคยมีใครคิด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในต้นปี 2566 ก็คือ ธนาคารล้ม จากการที่จะต้อง มีสภาพคล่องทางการเงิน เพื่อที่จะ ให้กับประชาชนที่ถอนเงินในระบบ ดิจิตอลมันนี่ พอถอนมากๆสมัยก่อนเนี่ย มันไม่สามารถถอนได้เร็วๆ เป็นหมื่นๆล้านเหรียญภายในเวลาวันเดียว แต่ในโลกยุคดิจิทัลเนี่ย การถอนเงินเป็นหมื่นๆล้านในเวลาเพียงชั่วโมงหนึ่งหรือ ครึ่งชั่วโมงนั้นทำได้ง่ายมาก ดังนั้นธนาคารที่ไม่ได้สำรองเงินสดไว้มาก ก็จำเป็นที่จะต้องขายพันธบัตรออกมา จากเดิมที่พันธบัตรเป็น safe haven ที่มองว่ายังไงยังไงก็ไม่มีความเสี่ยง แต่ว่ามันต้องถือครองให้ครบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น10ปีกับ30ปี ส่วนใหญ่ก็จะถือครองกันประมาณ10ปีครับ พันธบัตรเขาก็ถือกัน สั้นสุดก็จะมี2ปีละมั้ง สั้นกว่านั้นมีแต่ธนาคารกลางเขานิยมถือตั้งแต่2ถึง10พวกที่ถือ10ปีต้องบอกว่าขาดทุนกันปักโกรกเลยถ้าขายตอนนี้นะครับ ขายตอนที่ยังไม่ครบอายุเนี่ยขายได้ไหมได้แต่ราคาก็จะลดจากหน้าตั๋วลงไป เพราะว่าดอกเบี้ยมันขึ้นครับ ดังนั้นการที่ พันธบัตร ถูกเทขายออกมาหนักๆในช่วง2ปีมานี้เนี่ยก็คงมาจากจีนเป็นหลัก และประเทศอื่นๆในกลุ่มของรัสเซียที่ <coughs> ต้องบอกว่าเอ้ย ทุกคนระมัดระวังนะครับว่า จะถูกยึดทรัพย์สมบัติที่อยู่นอกประเทศ ถ้าเกิดไปทำนู่นทำนี่แล้วเกิด รัสเซียไม่พอใจขึ้นมา อเมริกาครับขอไปไม่พอใจ ประกาศ sanction ไม่พอยังยึดเงินอีกโอ้ my god ตอนนี้ก็ <coughs> ทำให้ หลายๆประเทศในโลกหันมาถือครองทองคำแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกา และแน่นอนการถือครองแบบนี้ก็จะทำให้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆจากแรงซื้อ ของบรรดากองทุนต่างๆเข้ามา รวมทั้ง แบงก์ชาติต่างๆ ตรงนี้ครับเป็นประเด็นหลักเลยที่ คาดว่าทำให้ราคาทองคำทำ all time high ตลอดในปีนี้ และยังมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นจุดสำคัญอย่างยิ่ง ที่อยากจะบอกนักลงทุนว่าทองคำ อยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้น และสำคัญอย่างยิ่ง ที่ นโยบายการผ่อนคลายทางการเงินของสหรัฐอเมริกาที่จะลดดอกเบี้ย ในช่วงกลางปีนี้เป็นต้นมาเนี่ย น่าจะต้องมีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่จะ เกิดการ dollarize de-dollarization การที่จะเกิดการ ปรับตัว ของ เศรษฐกิจโลกหรือปรับตัวของตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกา น่าจะยังมีโอกาสสูงทีเดียวและ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้กองทุนทั้งหลายหันเข้าซื้อทองคำอย่าง กระหน่ำบ้าเลือดเลย ทองคำก็ขึ้น อย่าง ต่อเนื่อง ดังนั้นโอกาสที่เราจะเห็นราคาทองคำ ขึ้น อย่างต่อเนื่องก็ยังมีอยู่สูงณขณะนี้ ซึ่งก็ย้ำว่า ช่าง ทุก คน คนที่ควบคุมระบบเงินทุกคนก็น่าที่จะ เข้าใจ และต้องบอกว่าการลงทุนในทองคำน่าสนใจ แม่ทองสุก มีระบบการออมทองผ่านแอปเป๋าตัง การซื้อทองคำย้ำครับว่าอย่าไปซื้อกับ บริษัทที่เพิ่งก่อตั้งหรือ ระบบต่างๆที่เราไม่มั่นใจ เพราะเวลาถึงเวลาระบบล่ม ถึงเวลาไม่สามารถชำระได้ไอ้ตรงนี้จะเป็นเรื่องยุ่งสำหรับ นักลงทุนอย่างเราๆท่านๆ แอปเป๋าตัง MTS Go แม่ทองสุกมี แอป MGB เรามีนะครับและ MGB เข้า search ใน Google ได้ก็คือ M Man G Go B Boy นะครับ ดังนั้นตรงนี้ นะครับท่านสามารถ search เข้าไปใน MGB เพื่อเข้าไปในระบบของแม่ทองสุก MTS Gold เพื่อออมทองคำได้ และท้ายที่สุดก็คือดามที่จะสามารถลงทุนผ่านการออมกับธนาคารเกียรตินาคินนั่นเอง หวังว่าท่านคงจะเข้าใจในระบบทั้งหมดทั้งหลายที่กล่าวมา และเริ่มสะสมทองคำในการออมและการลงทุนในทองคำกับแม่ทองสุก MTS Gold อย่างต่อเนื่องย้ำว่า เรายังน่าจะเห็นทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องใน ช่วงต่อๆไปณปัจจุบัน ต่อเนื่องครับขอให้ท่าน เริ่มสตาร์ทออมทองคำซื้อเก็บทองคำ เราน่าจะเห็น 40,000 แน่ๆในช่วงปลายปีนี้ และน่าจะมี all time high อีก โชคดีและสวัสดีครับ